ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมวิวภูเขานะครับ มีถนนมีไฟฟ้าประปาด้วยนะครับ แปลงนี้ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อย แปดสิบตารางวานะครับผมราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ เป็นที่ดินวิวภูเขานะครับ อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมลงจากลาดยางเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศบ้านพักผ่อนนะครับ บรรยากาศรอบด้านเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม เป็นเกษตรกรนะครับ มีเพื่อนบ้านมีร้านค้าชุมชนนะครับ เจ้าของโครงการขยายเขตไฟฟ้าประปาให้ฟรีเลยนะครับผมและฟรีค่าโอนค่าภาษีต่างๆด้วยนะครับ ตัวที่ดินลงจากลาดยางสี่ร้อยเมตรครับผมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับนสสี่จปลอดภัยหายห่วงนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลพระประชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม และยังมีพิกัด จี พี เอส อยู่ที่ใต้คลิปด้วยนะครับเผื่อท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ การคมนาคมก็สะดวกนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ